You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัสกินมาม่า บุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม อ่าก็กลับมาอัปเดตอีกครั้งนะครับผมสำหรับหุ้น COTTO แล้วก็ SKE นะครับผม ก็ต้องบอกว่า COTTO นะครับผมอ่าวันพุธที่ผ่านมานะครับดูดูแท่งนี้นะครับ เนี่ย อ่า ก็ยกทีเดียวนะครับผมจากโลต่ำสุดอยู่ที่สองบาทสิบตังค์นะครับผมยกมาสิบสี่ตังค์นะครับผมสูงสุดอยู่ที่ สองบาทยี่สิบสี่นะครับผมก่อนที่จะปิดตลาดอยู่ที่สองบาทสิบแปดตังค์ถือว่า ร้อนแรงนะครับผมก็ขึ้นมาชนแนวต้านบริเวณสองบาทยี่สิบสี่ที่เราทิ้งไว้นะครับผมสำหรับอ่า COTTO นะครับ อืมชนไม่ผ่านนะครับผมกระแทกแรงขนาดนี้คอแทบหักนะครับผม <laughs> เอ็ม เอ ซี ดี ตอนนี้อ่าตัดเส้นสัญญาณแล้วสวยงามนะครับผม อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดห้าสอง นะครับผม อ่า Money Flow Index นะครับผม เอ ดี เอ็กซ์ นะครับผมหักหัวขึ้นหมดเลยสวยครับ อีกอย่างเขาก็เบรกทะลุกรอบไอ้ sideway down นี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ COTTO นะ ผมว่าสวยแล้วนะครับผมอืม ก็คือหลังจากปลายฝนปลายฝนนี้นะครับผมอ่า วิกฤตเรื่องน้ำท่วมนะครับผมก็อาจจะเบาบางลงเนาะ คนเขาก็อาจจะเริ่มกลับมาซ่อมแซมบ้านเรือนนะครับผมไอเดียที่บอกว่า COTTO เนี่ยก็อาจจะได้รับอานิสงส์นะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับผมก็อาจจะเกิดขึ้นนะครับผมสำหรับ COTTO เนาะ แต่สิ่งที่ น่ากังวลสำหรับ COTTO ก็คืองบของเขานะครับผมก็อาจจะออกมาไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า เจอค่าพลังงานที่แพงนะครับผม พวกแก๊สนะครับผมในการผลิตสินค้าของเขาก็คือเขาก็ยังคงรับแรงกระแทกแบบเต็มๆอยู่นะครับผม แต่ยังไงซักก็เชื่อว่าไตรมาสสี่นี้นะครับผม ยอดขายของเขาน่าจะดี ขึ้นพอสมควรนะครับผม จนทำให้ราคาของเขานี่มีการปรับตัวบ้างนะครับสำหรับ COTTO เนาะอืม แต่พองบ ไตรมาสสามมันไม่ดีเนาะก็อาจจะแค่ มีการเก็งกำไรนะครับผมเกี่ยวกับ อ่าหลังจากที่ วิกฤตน้ำท่วมนี้ลดนะครับผมอาจจะมีการเก็งกำไรในรอบแรกนะครับผมเนาะ แล้วก็ ไตรมาสสี่นะครับผมผมว่าน่าจะขึ้นแบบมาพร้อมกับปัจจัยพื้นฐานนะครับผมสำหรับ COTTO เนาะก็มองว่าการกลับมาครั้งนี้นะครับผมก็อาจจะ run trend แบบยาวๆนะครับผมสำหรับ COTTO เนาะ ผมก็หวังว่าอย่างนั้นนะครับอืมมาดูที่มีโบรกไหนสนใจเขาไหมอ่ะมาโบรกหนึ่งนะครับผมก็ทิสโก้นะครับผมให้ buy นะครับราคาเป้าหมายอยู่ที่ สองจุดสี่แปด คุณพระนะครับผมตอนนี้อยู่ที่ สองจุดหนึ่งแปด อ่ะก็ยังมี แก็บเล็กๆนะครับผม ก็ประมาณสามสิบสตางค์นะครับผมให้เราได้เข้าไป อ่า ลุ้นกันนะครับผมสำหรับ COTTO เนาะอืม คือทรงเขาก็มาดีแล้วแหละเนี่ยโอ้โหดันขึ้นมานะครับผม สวยมากนะครับผมเนาะวันจันทร์ถ้าตลาดเนี่ยไม่ได้ไปกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอ่า ซี พี ไอ มากเกินไปนะครับผมที่มันเกินคาดแต่มันก็เกินคาดมาแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เท่านั้นเองนะครับผม Core ซี พี ไอ ก็เกินคาดมาแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับผม นะ อ่าดัชนีราคาผู้บริโภคเนี่ย คือถ้าตลาดมองข้ามช็อตนี้ไปเนี่ยผมมองว่า อาทิตย์หน้าตลาด ต้อง มีแบบ bear rally แน่นอนนะครับผมนะรอบนี้นะอืม ก็หวังว่าเป็นอย่างนั้นนะครับผม COTTO ก็คงจะมีให้เห็นนะครับสองบาทสี่สิบแปดตังค์นะอืม แต่แนวต้านของเราที่ทิ้งไว้ก็สองบาทยี่สิบสี่ สองบาทสามสิบแปดแล้วก็สองบาทสี่สิบแปดตังค์นะครับผมโอ้แนวต้านนี่ทิ้งไว้นานมากเลยนะ บกเขาก็มองเหมือนกันเลยนะครับสองบาทสี่สิบแปดเออตรงกันเลยอืม อ่ะถือว่ามีนัยยะสำคัญนะครับสองบาทสี่สิบแปดตังค์ดูตรงเมาส์ผมเนาะอืม ก็น่าสนใจนะครับผมสำหรับ COTTO ต่อไป SKE SKE ตอนนี้ เขามาปิดอยู่ที่บริเวณ ศูนย์จุดเจ็ดหก อืม SKE นะครับผม อาร์ เอส ไอ สำหรับ ส่วนตัวผมนะ ผมว่ายังสวยอยู่ อืม ก็ไม่ได้ทำโลใหม่อ่ะ ส่วน เอ็ม เอ ซี ดี ถ้า อืม คนยังไม่มีของนะครับผม รอให้เขาตัดเส้นสัญญาณก่อนก็ได้ คือช่องว่างตอนนี้มันก็แคบแล้วนะครับผม อืม ก็แคบแล้ว รอให้ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยตัดเส้นสัญญาณก่อนก็ได้ แต่สำหรับคนที่มีของแล้วนะครับผม คือมันเลยจุดที่ จะมาถอดใจแล้วนะครับผม อืม นะ มันใกล้จะจบแล้วนะครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันใกล้จะผ่านไปแล้วนะครับ เรื่องร้ายๆเนี่ย หลังจากนี้ผมมองว่ามันจะเป็นฟ้าหลังฝนนะครับผม SKE เนี่ย น่าจะกลับตัวได้นะครับผม ในเร็ววันนี้ ก็ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับผม เขาขึ้นไปแล้วรอบหนึ่งแต่ยืนไม่ได้นะครับผม เซนติเมนต์ตลาดมันไม่ให้นะครับ อืม ก็รอบนี้ครับผม SKE อ่ะ คราวที่แล้วผมมองว่าขึ้น หนึ่ง สอง ต้องขึ้นไปทำสามนะครับผม ผมก็ยังมองอย่างนี้อยู่นะครับ สำหรับรอบนี้เนาะ สำหรับ SKE เนาะ หนึ่ง สอง สาม นะครับผม ขึ้นรอบใหม่ นะครับผมก็รันเทนยาวๆไปเลยสำหรับ SKE นะครับ อืม ดูซิเขามีโบกอะไรมาให้ความสนใจไหม ยังไม่มีนะครับผม สำหรับ SKE เนาะ อืม โอเค แต่ยังไงซะผมก็ มองว่ามันเลยจุดที่แบบ จะถอดใจแล้วนะครับผมสำหรับคนที่มีของเนาะ ก็อดใจแล้วก็อยู่รันเทนกันยาวๆนะครับผม เพราะว่ากรอบ sideway down ของเขาเนี่ย เขาทะลุขึ้นมาแล้วนะครับผมเนาะ ก็รอกลับตัวเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยขึ้นไปยืนบริเวณ ศูนย์จุดแปดห้า เนี่ย ตัดขึ้นไปแน่ๆนะครับผม ตัดเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย แน่ๆ แล้วก็มองกลับตัวทันทีเลยนะครับ เนาะ สำหรับ SKE โอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผม นี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้นสองตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ อ่า สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อมูลเกี่ยวกับ Fundamental ของเขานะครับผม สำหรับ COTTO แล้วก็ SKE ก็สามารถมาโพสต์ใต้คลิปได้เช่นเคยนะครับผม เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนักลงทุนด้วยกันเนาะที่เข้ามาชมคลิปนี้เราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผม ก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนอีกครั้งหนึ่งนะครับผม สำหรับ SKE กับ COTTO เนี่ย เดี๋ยวกลับมาอัปเดตแน่นอนกด Subscribe ไว้เลย ไม่ผิดหวังแน่ๆนะครับผมเนาะสุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีครับ